สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการคุยเรื่องแผนแพลนเรื่องเงินค่ะสัปดาห์นี้ยังคงอยู่กับเรื่องของการเกษียณคุณผู้ชมแต่ว่าเกษียณในวันนี้อยากจะชวนคุยหนึ่งประเด็นก็คือเวลาที่เรามีทรัพย์สินคุณผู้ชมคิดว่าพอเราเกษียณเราเริ่มขายดีไหม เพราะว่าเราบอกว่าเอ้าเดี๋ยวเราขายเสร็จเราจะได้มีเงินไงมีเงินเสร็จเราจะได้ไปใช้ชีวิตหลังเกษียณไงจะได้มีความสุขไงแต่คำถามคืออ้าวระหว่างการขายกับการเก็บเอาไว้แล้วเป็นมรดกต่อให้ลูกให้หลานอันไหนมันจะทำแล้วมันจะมีความเหมาะสมกับสถานการณ์มากกว่ากันหรือว่าเหมาะสมกับตัวเรามากกว่ากันหาคำตอบเองยากค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้ชวนผู้รู้หนึ่งท่านมาร่วมพูดคุยกันนะคะกับคุณอุมาพันธุ์เจริญยิ่งอุปนายกสมาคมนักวางแผนการเงินไทยค่ะพี่จูนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องจอยค่ะ
วันนี้ชวนคุยกันเรื่องขายทรัพย์สินแล้วเขาบอกว่าอ้าวจะรีบ
อุ้ย ขายเลยเหรอ
ขายไปไหนจะรีบขายไปไหนแต่ว่าเอาถามพี่จูนก่อนว่าในวัยเกษียณเนี่ยปกติแล้วเราคุยกันถึงเรื่องของการแค่ ส่วนใหญ่นะก็คือเก็บเงินเก็บเงินเก็บเงินไว้ใช้ในวัยเกษียณ
ค่ะ
แต่พอถึงเกษียณจริงๆก่อนที่จะไปตอบนะคะว่าสุดท้ายแล้วเราต้องขายไหมเนี่ยพอเรามีทรัพย์สินอยู่อะเราอยู่กับทรัพย์สินไม่ได้เหรอพี่จูน
อยู่ได้นะคะแต่พี่จูนคิดว่ายึดหลักพระธรรมก่อนนะคะน้องจอยก็คือบอกว่าเกษียณแล้วเนี่ยต้องถามตัวเองว่าอัตตาหิอัตโนนาโถนะคะตนต้องเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะเพราะฉะนั้นเกษียณแล้วเนี่ยจะจัดการทรัพย์สินยังไงอ่ะต้องกลับมา
ค่ะ อืม
ถามตรงนี้ก่อนว่าเราอ่ะอยู่ได้ด้วยตัวเราเองไหมนะคะแล้วค่อยไปดูว่าจะจัดการทรัพย์สินยังไงค่ะ
เพราะว่าจริงๆเราบอกว่าโอ้ทรัพย์สินของเรานี่บางทีเราก็อยากจะมีทรัพย์สินให้เยอะๆตอนช่วงเกษียณแต่หลายคนบอกว่าอ้าวพอมีทรัพย์สินเยอะๆปุ๊บก็ต้องแบ่งลูกหลาน
ค่ะ
ถึงเวลาก่อนที่จะไปณวันนั้นเนี่ยณวันที่แบ่งเนี่ยบางทีเอาแบบคุณผู้ชมอย่าบอกว่าแหมเดี๋ยวมาขิงกันว่ามีทรัพย์สินเยอะนะแต่ว่าเอาแบบมีทรัพย์สินก่อนนะเพราะบางคนบอกว่ามีบ้านสิทำงานมาฉันต้องซื้อบ้านทำงานมาฉันต้องซื้อรถสิซื้อบ้านเสร็จฉันไม่ซื้อที่ดินต่างจังหวัดอีกฉันไม่ซื้อคอนโดให้ลูกอยู่อีกทรัพย์สินเยอะแบบนี้จัดการยังไงดีคะพี่จูน
อืม ก็พี่จูนคิดว่ากลับมาตรงที่เรื่องของนะคะว่าเรามีเงินพอใช้เกษียณไหมนะคะ
ค่ะ
แล้วตัวแผนเกษียณของเรานั้นน่ะเป็นเกษียณแบบมีมรดกหรือเกษียณแบบว่าเราใช้หมดคะ
ถ้ามีลูกต้องมีมรดกไหมพี่
ถ้ามีลูกเนี่ยลูกเราพึ่งพาตัวเองได้หรือเปล่านะคะหรือว่าแล้วจริงๆจะให้มรดกเขาเราอยู่ได้ไหม
อันนี้สำคัญเพราะว่าเคยเห็นข่าวไหมพี่จูนที่บอกว่าให้มรดกลูกไปเสร็จปุ๊บอยู่ไม่ได้เพราะลูกเอาไปหมดเลย
ถูกป่ะถูกไหม ใช่ค่ะแล้วก็พอให้มรดกลูกไปอ่ะปรากฏเราอยากให้ลูกชายเราใช่ไหมคะถึงเวลาลูกชายดันไปก่อน
เอาลูกสะใภ้ได้
ลูกชายได้นะคะ
เอาอันนี้เครียดหนักเลย
อัน นี้จะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัวนะคะที่มันก็ต้องคิดแล้วก็วางแผนนะคะว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยที่เรื่องของทรัพย์สินเนี่ยจะจัดการยังไงหนึ่งเราอยู่รอดได้ไหมก็คือตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ
ค่ะ ฟังแบบนี้ดีนะคะคุณผู้ชมคือเอาตัวเราไว้ก่อนพี่จูนถูกไหม
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเอาจริงๆนะในสังคมที่เป็นสังคมแล้วมีลูกมีหลานส่วนใหญ่จะบอกว่าโอ้เดี๋ยวเก็บอันนี้ก้อนนี้ไว้ให้ลูกเดี๋ยวอันนี้ไว้ให้หลานใช่ไหมแต่พอฟังแบบนี้ปุ๊บเอาใหม่คุณผู้ชมเอาใหม่ ตั้งสติก่อนแล้วกลับมาที่ตัวเราคือเราอยู่ได้ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้น step หนึ่งพี่จุงก็เลยอยากฝากว่าดู cash flow ตัวเราเองก่อน
อืม
cash flow เนี่ยให้หลักง่ายๆนะคะว่าเราจะต้องเอ๊ะมียังไงเท่าไหร่พอนะคะเมื่อกี้น้องจอยบอกโจทย์บอกว่าเป็นคนเหลือเฟือนะคะนะคะแต่พี่จุงก็จะให้สองสามหลักก็คือหลักแรกก็คือเป็นเรื่องของบอกว่า3อยู่นะคะ 3อยู่ก็คือว่าอยู่ที่ไหนนะคะอยู่อย่างไรนะคะและอยู่กับใคร
อืม อา ค่ะ อืม อืม ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นคำว่าอยู่ที่ไหนเนี่ยอยู่ในเมืองหรืออยู่ในชนบท
อาเพราะค่าใช้จ่ายต่างกัน
นะคะบ้าค่าใช้จ่ายต่างกันเพราะฉะนั้นที่เราบอกว่าเรามีทรัพย์สินแต่ปรากฏว่าทรัพย์สินอยู่ในเมืองคุณก็ต้องอยู่ในไลฟ์สไตล์ที่อยู่ในเมืองนะคะแต่ถ้าสมมุติบอกว่าอุ๊ยมีบ้านหลายที่สมมติเหลือเฟือหรือท้ายสุดเราจะกลับไปอยู่ต่างจังหวัดมันก็จะมาแล้วว่าค่าใช้จ่ายค่าครองชีพต่างกันและถ้ามีทรัพย์สินหลายอย่างก็จะมาละค่า
อืม
maintenance ส่วนกลางหรืออะไรพวกนี้มันก็เลยบอกว่าอันที่1
อา
3อยู่คืออยู่ที่ไหนนะคะอันที่2ค่ะก็คือบอกว่าอยู่อย่างไรนะคะอยู่อย่างไรก็คือบอกว่าเอ๊ะเราอะมีไลฟ์สไตล์ยังไง
ค่ะ อืม ค่ะ
ก่อนหน้านี้ก่อนเกษียณฉันกินข้าวนอกบ้านตลอดฉันต้องไปช้อปปิ้งตลอดฉันจะต้องไปเที่ยวต่างประเทศพอเกษียณแล้วเป็นยังไงล่ะนะคะจะไลฟ์สไตล์อย่างนั้นไหมถ้าไลฟ์สไตล์อย่างนั้นคุณก็ต้องมีเงินก้อน
อืม อืม
คุณเก็บพอแล้วหรือยัง
อืม อืม
นะเสร็จแล้วตัวที่3สำคัญมากๆอยู่กับใครเมื่อกี้น้องจอยบอกว่าวิยกให้ลูกดีไหมสมมติมีลูก3คนไอ้คนที่เราจะอยู่ด้วยคือใครนะคะจะเป็นคนที่ดูแลเราอยู่ที่บ้านหลังนั้นไหม
อืม อา ค่ะ
หรือต้องจ้างคนดูแลพวกนี้ก็จะมาละที่บอกว่าอยู่กับใครบางคนบอกว่าอุ้ยลูกก็แยกมีครอบครัวแล้วนะแถมสะใภ้ฉันอาจจะไม่ชอบนะหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยต้องแยกทรัพย์สินไป
อืม
ก็อาจจะต้องคิดเรื่องการแบ่งทรัพย์สินแต่ถ้าสมมุติเราบอกว่าเฮ้ยลูกแต่ละคนเนี่ยคนโตโอ้โหประสบความสำเร็จเป็นเจ้าของธุรกิจ
อา เออ
นะคะนึกถึงหลานม่าไหมหลานม่า
เออๆ <chuckles>
นะคะคนกลางเขาก็ดูแลเขาได้แต่เขาก็ไม่ได้มีทรัพย์สินเยอะแต่คนเล็กตัวปัญหา
เออ เออ
นะคะมันก็ต้องคิดบอกว่าเฮ้ยท้ายสุดใครจะดูแลเราก็จะเป็นที่บอกว่าอยู่ที่ไหนอยู่อย่างไรอยู่กับใคร
อืม
นะคะก็จะเห็นว่าก้อน cash flow หรือกระแสเงินที่ต้องใช้มันเท่าไหร่นะคะแผนเกษียณมันก็เลยจะบอกว่าเกษียณแล้วเราใช้หมดไหมหรือว่ายังต้องเก็บทรัพย์สินนั้นไว้เพราะไม่แน่ใจนะว่าทรัพย์สินนั้นฉันต้องขายเพื่อเลี้ยงตัวเอง
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
นะคะพอจุดที่บอกว่าจะขายก็เลยบอกว่าแผนเกษียณของคุณจะเป็นแผนเกษียณและใช้ทรัพย์สินหมด
อา
นะคะหรือแผนเกษียณที่คุณจะเหลือนะคะจบแล้วมีทรัพย์สินส่งต่อให้กับลูกหลานคือมีมรดกค่ะ
อันนี้เห็นภาพชัดทีเดียวนะคะแต่ว่าพอฟังแบบนี้ปุ๊บนะเดี๋ยวข้อที่อยู่กับใครเดี๋ยวขอเจาะพี่จูนนิดนึงเพราะว่ากำลังคิดอยู่เหมือนกันว่าอยู่กับใครต้องให้เยอะกว่าหรือเปล่าแต่ว่า มาดูกันในคำถามก้อนแรกก่อนอันนี้คือมีเงินเหลือแล้วก็มีทรัพย์สินเยอะก็บริหารจัดการอย่างที่พี่จูนว่าได้แต่สมมติโหยทรัพย์สินเยอะมากพี่จูน
ค่ะ ค่ะ
บ้านช่องที่ทางอะไรเยอะแยะแต่ไม่มีเงินสด
อันนี้ก็จะมาแล้วนะคะ
ต้องขายแล้วคราวนี้
ก็ต้องขายนะคะทีนี้ถามบอกว่าทรัพย์สินมันก็จะมีทรัพย์สินที่มีสภาพคล่อง
อืม ค่ะ
กับทรัพย์สินที่ไม่มีสภาพคล่องนะคะอย่างพวกที่ดินเนี่ยอยากขายมันไม่ได้ขายได้ทันที
อืม ไม่ได้ประกาศขายวันนี้แล้วขายพรุ่งนี้ได้อืม
ถูกต้องนะคะพี่จูนก็เคยวางแผนการเงินนะคะซึ่งทีมก็มาบอกว่าอุ๊ยพี่คนนี้เนี่ยฟังดูว่าพอนะแต่พอคือการมีแปลงที่ดิน2แปลงน้องจอยและจะต้องขายทั้ง2แปลง
ค่ะ
ก็อาจจะได้ตังค์ไป10ล้านเลยนะ
อา
พอแต่ประเด็นก็คือบอกว่าแล้วคุณจะขายได้เมื่อไหร่
อา
นะคะ
เอออันนี้พอคิดภาพตามพี่จูนเสร็จปุ๊บใช่ปัญหาสมมติว่าเราบอกว่าเราจะมีเงินเกษียณ10ล้านที่ดิน2แปลงแปลงได้10ล้าน
ค่ะ
แต่ประกาศขายวันนี้ไม่ได้แปลว่าจะขายได้พรุ่งนี้
ใช่ค่ะ
และไม่รู้ว่าจะขายได้เมื่อไหร่ด้วย
ถูกต้องนะคะมันก็จะเป็นเรื่องที่ต้องวางแผนละที่ใครที่คิดจะบอกว่าจะขายทรัพย์สินเพื่อเอามาใช้ในตอนเกษียณทรัพย์สินของคุณนั้นมีสภาพคล่องไหมถามว่าที่ดินขายได้เมื่อไหร่นะคะจริงๆบางคนก็อาจจะตอบพี่จูนง่ายๆว่าขายเมื่อไหร่ก็ได้น้องจอยแต่ใช่ราคาที่เราอยากขายไหม
อืม เออ
นะคะมันจะกลับมาตรงนี้นะคะว่าคุณมีเวลาที่เพียงพอหรือเปล่าเพราะฉะนั้น
เออ <chuckles> ค่ะ
มาโจทย์ที่บอกว่าถ้าทรัพย์สินเยอะอยากจะขายทรัพย์สินมาเพื่อเอามาใช้จ่ายคุณก็ต้องวางแผนเพราะที่แต่ละแปลงนะคะมันไม่ได้ว่าจะขายได้ในทันทีข้อดีของการขายทรัพย์สินก็คือคุณได้
อืม ค่ะ
cash นะคะคุณได้
ค่ะ
cash flow นะคะแต่ประเด็นก็คือบอกว่า cash flow ก้อนนั้นคุณจะบริหารยังไงจะลงทุนต่อยังไง
อืม
ที่ดินเนี่ยถ้าถามว่าขายไปเสร็จก็ไม่เหลือให้ลูกหลานถูกไหมได้
ค่ะ
cash flow มาใช้จ่ายเองนะคะแต่ถ้าเก็บก็บอกว่าลูกหลานอาจจะเลี้ยงน้องจอย
อืม
<laughs> เพราะหวังมรดกหรือเปล่านะคะแล้วก็อันนึงก็บอกว่ามันก็จะเป็นโอกาสเหมือนกันว่าโอกาสที่ราคาที่จะปรับขึ้น
<chuckles> ค่ะ อืม
นะคะแต่อันนี้ต้องบอกว่าที่ดินเนี่ยนะคะปัจจัยเวลาเลือกนะน้องจอยมันมี3อันนะคะอันที่1คือทำเลอันที่ 2คือทำเลและอันที่3ก็คือทำเลค่ะนะคะเพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าเป็นทำเลที่ใช่เก็บไว้มีแต่ขึ้น
ค่ะ อืม อันที่สามก็ทำเลถูกถูก อืม
เป็นทำเลที่ไม่ใช่เก็บไว้ก็อยู่แค่นั้น
ค่ะ
นะคะหรือถ้าอยู่ดีๆมีสิ่งอื่นๆมาปลูกนะเราก็หวังว่าอยากจะมีห้างสรรพสินค้านะคะมีรถไฟฟ้าอะไรมาตัดผ่านแต่ปรากฏกลายเป็นโรงงาน
เออเออ อา
ราคาก็ตกนะคะพวกนี้ก็เลยต้องบอกว่ามันก็จะมีค่าใช้จ่ายในการดูแลเช่นกันนะคะ
ค่ะโอ๊ยถ้างั้นขายทองพี่ขายทอง
ขายทองเนี่ยอันนี้ก็ได้สภาพคล่องไวนะคะแต่ก็ต้องมาดูบอกว่าจะเก็บหรือไปต่อนะคะสมมติบอกว่าเอ๊ะจังหวะนี้พี่จูนก็มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งซึ่งซื้อทองเก็บทุกปีตอนนี้มีเป็นร้อยนะคะเขาก็บอกว่างั้นเขาขายเนี่ยเดือนละบาท
อืม ค่ะ อา เอามาเป็นสภาพคล่องอืม
เอามาเป็นสภาพคล่องก็ได้นะคะอันนั้นก็ได้เพราะนั้นจริงๆก็อาจจะถ้าท่านที่มีทรัพย์สินเยอะก็อาจจะวางแผนบอกว่าอันที่เอามาใช้จ่ายประจำอาจจะขายทองนะคะ
อืม
อันที่บอกว่าเป็นก้อนใหญ่ที่อาจจะไว้เก็บเป็นทุนสำรองหรือจะไปลงทุนต่อก็วางแผนเรื่องการขายอสังหามันใช้เวลาค่ะ
ค่ะ ค่ะแต่แน่นอนว่าถ้าเราไม่มีรายได้เข้ามาเติมเข้ามาเพิ่มพี่จูนเราก็ต้องไปทีละอย่างเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะแล้วก็มันก็อาจจะเป็นทางเลือกที่บอกว่าเอ๊ะจะลงทุนต่อไหมนะคะหรือว่าจะยังไงหรือหาประโยชน์กับมันก่อนค่ะ
เออ ค่ะ อืมแต่ถ้าสมมุตินะอะต้องขายก่อนมันจะเรียงลำดับยังไงพี่จูนเพื่อให้เราสามารถที่จะมีสภาพคล่องเลี้ยงดูเราได้หลังเกษียณก่อน
พี่จูนคิดว่า step แรกคงต้องมาดูว่าเราจะใช้เท่าไหร่ อันนี้สำคัญแล้วเราจำเป็นพอได้ตรงนั้นเราอยากจะใช้เดือนละ
ค่ะ
50,000 เราอยากใช้เดือนละ
อ่ะ
30,000 หรือบางท่านนะคะคุณผู้ชมบางคนอาจจะบอกใช้เดือนละแสนนะคะก็ได้นะคะแต่ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวนะเอาเริ่มจาก30,000พอเดี๋ยวถ้าเดือนละแสนเดี๋ยวสมบัติหมดเร็วเอาเดือน <chuckles>
เอา 30,000 สมบัติหมดเร็วนะคะมันก็จะมาจากตรงนี้ค่ะว่าสมมุติเราอยากใช้เดือนละ
ค่ะ
30,000 ปีหนึ่งก็คือ
อืม
360,000 สำรวจทรัพย์สินนะคะอันที่เรามีเก็บไว้ว่าเราจะขายชิ้นอันไหนดีถ้าบางท่านอาจจะลงทุนอย่างเช่นพวกตราสารหนี้มันก็มีระยะเวลา
อืม อ่า
เพราะนั้นก็อาจจะบอกว่าเอ๊ะจะครบกำหนดไหมในปีข้างหน้าหรืออีก2ปีข้างหน้างั้นอันนี้ไว้ครบก็ถึงตอนนั้นครบกำหนดพอดีก็จะเป็นกระแสเงินออกมาแต่ถ้าสมมุติบอกว่าทั้งหมดของเราเลยเนี่ยเป็นของที่ไม่ได้มีเรื่องครบกำหนดเวลาละก็จะวางแผนในแต่ละปีเป็นยังไงนะคะก็อาจจะเริ่มในตัวที่เป็นสภาพคล่องก่อนนะคะสภาพคล่องที่มีสภาพคล่องสูงอาจจะเป็นพวกอย่างของตัวกองทุนรวมตราสารหนี้
อืม อืม
Money Market นะคะอันนี้เวลาขายเนี่ยราคามันไม่วูบวาบ
อืม อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะค่อนข้างจะประมาณการได้แน่นอนว่าเราขายพวกนี้ออกก่อนนะคะวางแผนไว้เลยว่า 30,000 30,000 นะคะ
ค่ะ
ส่วนที่ตัวอื่นเนี่ยที่มันเป็นเรื่องที่เป็นที่สินทรัพย์เสี่ยงละนะคะมันก็เสี่ยงแปลว่าเสี่ยงอาจจะขึ้นได้มากกว่านี้ <laughs> อาจจะขายและมีเงินใช้มากกว่า 30,000 หรือในทางกลับกันสินทรัพย์เสี่ยงบางจังหวะบางเดือนมันอาจจะเสี่ยงลงนะคะก็คือบอกว่าเอ๊ะขายแล้วไม่ได้ราคาตามที่ตั้งใจอันนี้อาจจะใช้เวลาหน่อยนะคะว่าไม่ใช่ตั้งเป้าจะขายมาใช้ในเดือนหน้าเลยเพราะเดือนหน้าเกิดหุ้นตกหรืออะไรขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะบอกว่ากระแสเงินไม่พอที่เราจะใช้ค่ะ
อืม ค่ะ เออจริงๆอะมันไม่ใช่ว่านึกอยู่นึกจะขายก็ขายนะเพราะว่า
ต้องวางแผน
เออต้องฟังพี่จูนแบบเอ้ย จริงๆมันต้องวางแผนนะจริงๆอะถ้าวางแผนก่อนเกษียณได้ในการจัดการสินทรัพย์ทั้งหมดอะดีแต่พอไปหลังเกษียณปุ๊บพอมันไม่มีรายได้แล้วต้องขายออกทีละอย่างทีละอย่างอะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วอันเนี้ยน่าจะเป็นประเด็นมากกว่าอีกเพราะว่าพอถ้าเราแบบฉุกละหุกอะพี่จูนต่อให้มันไม่ได้ราคาก็ต้องขายถูกไหม
ถูกต้องนะคะเพราะนั้นถ้าไม่ได้วางแผนเนี่ยต่อมาให้ในราคาก็ต้องขายนะคะก็อาจจะบอกว่าเอ๊ะที่ตั้งใจที่อันนี้ฉันจะขายมาสบายๆนอนกินนะคะเดี๋ยวนี้เราคงไม่พูดนั่งกินนอนกินเนอะต้องบอกว่าเฮ้ยหลังจะขายสบายๆเนี่ยมาใช้ 10ล้านขายได้จริงได้7ล้านหายไป3ล้านนี่สะเทือนนะเพราะถ้าเมื่อกี้บอกว่าใช้ปีละ
อืม เออ <chuckles> เออ อืม
360,000 นี่มันหายไปเป็นเยอะเลยที่เราตั้งใจไว้อะค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะเพราะเมื่อกี้นี้พอพี่จะบอก360,000นะคำนวณหัวขายทอง7บาทแต่พอขายทอง7บาทเสร็จปุ๊บเอาขายทองเสร็จแล้วขายอะไรต่ออะเออมันบางทีถ้าเราไม่วางแผนนะมันต่อเนื่องไม่ได้เหมือนกันนะพี่จูน
ใช่ค่ะนะคะแล้วจังหวะที่เราบอกว่าเราวางแผนขายทรัพย์สินพี่จุนก็บอกว่าอย่าลืมในเรื่องของการลงทุนทรัพย์สินที่มีอยู่เพราะว่าตัวนี้ยังเป็นตัวที่ออกดอกออกผล
อืม
ให้ในตอนที่เราเกษียณถามว่าออกดอกออกผลคืออะไรอย่างเช่นถ้าสมมติเราขายที่แปลงใหญ่ได้นะคะหรือว่าเราได้เงินก้อนมาจากไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
provident fund นะคะเงินก้อนมาจากเงินเก็บอะไรต่างๆนะคะก็
อืม
ต้องบอกเลยก็ต้องคิดบอกว่าเฮ้ยถ้าเราวางแผนแล้วว่าปีนึงเราใช้ 360,000 นะคะงั้นปีที่2ก็ลงทุนได้2ปีละเป็นปีหนึ่งละ 2 ปีหรือว่าปีที่5ก็ลงทุนได้5ปีนะคะ
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
อาจจะเลือกค่ะในตัวของสินทรัพย์ที่มันออกดอก
อื
นะคะออกดอกคืออะไรก็คือดอกเบี้ยนะคะก็ไปไหมในพวกที่แบบว่าตราสารหนี้
ม ค่ะ อา
พันธบัตรนะคะเพราะฉะนั้นแปลว่าในระหว่างที่นะคะเราถอนเงินมาใช้อย่าหยุดให้เงินเราไม่ทำงาน
ทำงานด้วยเออ
ต้องให้เงินทำงานไปด้วยค่ะน้องจอยมันก็จะเป็นตัวช่วยที่บอกว่าได้ดอกเบี้ยมาจากในตัวของนะคะการลงทุนนะคะส่วนที่ออกผลนี่ก็ต้องมาจากเงินที่อาจจะเย็นขึ้นนะคะเพราะว่าออกผลเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะมาที่อะไรที่อาจจะมีลงทุนในสินทรัพย์ที่เสี่ยงมากขึ้นนะอะไรที่ออกผลก็คือเงินปันผลนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ชอบเป็นนักลงทุนอยู่แล้วก็อาจจะลงทุนในหุ้นปันผล
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะที่หุ้นไทยที่ปันผลดีๆมีหลายตัวนะคะก็จะได้กระแสเงินจากหุ้นปันผลมาใช้นะคะหรือไปเลือกกองทุนรวมที่มีนโยบายจ่ายเงินปันผลนะคะพี่ยุงก็เลยมองว่าอย่ามองแต่เรื่องขายนะคะแต่ในส่วนที่เหลืออยู่เรา
ค่ะ อืม ค่ะ
เลยต้องวางแผนว่าเราจะใช้เท่าไหร่ถูกไหมฮะอันที่2คือขายอะไรนะอันที่3ที่เหลือลงทุนต่อเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเราบอกว่าเรามีสภาพคล่องอยู่ล้านหนึ่งเงี้ยน้องจอยอุ้ยสบายละ3ปีแรกถูกไหมอันอื่นแสดงว่าเราลงยาวได้เราสามารถที่จะเลือกนะคะเป็นออมลงทุนระยะยาว3ปีขึ้นไปเพื่อที่พอมันครบ3ปีเอาก้อนนั้นมาใช้ต่อ
อา ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะระหว่างทางก็ยังออกดอกออกผลค่ะ
อาอย่าคิดแต่ว่าจะขายอย่างเดียวเพราะสุดท้ายแล้วเรายังต้องให้รายได้ที่มันกลับมาไปทำงานต่อด้วย
ใช่ค่ะ ถูกค่ะ
เพราะว่าแรงเราจะหมดแล้วนะ ตอนช่วงหลังเกษียณแรงเราจะหมดแล้วนะคะแต่อันนี้ถามเผื่อคุณผู้ชมถ้าสมมติว่าเรามีทรัพย์สินนะพี่จูนเกิดอยู่ๆรถไฟฟ้าจะมาลงหน้าบ้าน
ค่ะ
คอนโดจะมาตั้งห้างจะมาตั้งข้างๆที่ดินของเราเลยเกิดเราวางแผนไว้แปลง2แปลงเนี่ย10 ล้านเหมือนเดิมก็ได้
ค่ะ
เกิดกลายเป็นอยู่ๆกลายเป็น100 ล้าน
อืม
โอ้โหเรากลับมาเป็นมหาเศรษฐี
ค่ะ
ทันทีเลยเราต้องปรับแผนอะไรยังไงไหมพี่จูน
ก็พี่จูนคิดว่าอันนี้ขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ละ
อืม
จะเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนเลยค่ะ <laughs>
<laughs> แหมน้องจอยนะคะ ตอบซะนะคะก็ต้องบอกว่ามันจะกลับมาที่บอกว่าเอ๊ะตรงนี้เป็นอย่างนี้ลูกก็อาจจะรักมากเลย
เออ
ถูกป่ะที่ไม่เคยมาตลอด
อา ค่ะ
พ่ออาจจะต้องเริ่มคิดละเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเก็บไว้เป็นมรดกให้ลูกไหมนะคะหรือลูกเราจะแบ่งยังไงนะคะพี่จึงว่าอันนี้ก็ต้องกลับมาที่เรื่องของแผนการเงินน้องจอยจริงๆอ่ะมาต้องรีวิวทุกปีแล้วหลายคนอาจจะคิดบอกว่ารีวิวเฉพาะฉันก่อนเกษียณแต่จริงๆยิ่งหลังเกษียณต้องยิ่งต้องดูแนะนำเลยต้องทำบันทึกรับจ่ายนั้นสมมุติบอกว่าที่ดินขึ้นมาเป็น100
อืม ค่ะ อืม
ล้านมันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะขายหรือคุณไม่ขายถ้ากลับมาโจทย์แรกที่เราคุยกันบอกว่าเป็นคนที่บอกว่าทรัพย์สินเหลือเฟือไม่ขายนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าเอ๊ะลูกจะเจออะไรภาษีที่ดิน
อืม อา <chuckles>
นะคะลูกจะเจออะไรภาษีมรดก
ค่ะ
คุณวางแผนแล้วหรือยังนะคะหลายครอบครัวค่ะที่บอกว่ามีทรัพย์สินเยอะแต่ก็จะมาที่บอกว่าลูกก็ต้องมาเสียเงินจ่ายภาษี
อืม อืม
นะคะหรืออันที่สองที่บอกว่าทรัพย์สินเยอะแต่แคชไม่มี
อืม
แปลว่าถึงเวลานั้นท้ายสุดเนี่ยที่บอกว่าที่ดินติดกับรถไฟฟ้า ลูกก็จำเป็นต้องขายเพราะต้องมาจ่ายภาษีที่ดินและภาษีมรดกนะคะอันนี้มันก็จะกลับมาบอกว่างั้นเราต้องวางแผนเผื่อไปเลยไหมคือวางแผนภาษีด้วย
ค่ะ อืม
นะก็จริงๆก็ต้องบอกว่าตัวอะไรที่ช่วยได้นะคะจริงๆประกันชีวิตก็ช่วยได้ที่บอกว่าวางแผนในเรื่องของมรดกวางแผนในเรื่องของภาษีที่ดินนะคะว่าให้มีทุนที่เพียงพอจ่าย
ค่ะ อา
นะคะจะได้ไม่ต้องขายที่นะคะหรือบางทีก็จะบอกว่าเอ๊ะเรามีกิจการนะ100
<chuckles> อา
ล้านพอดีเลยให้คนโตนะคะที่ดินขึ้นมาพอดีเลย100
อืม
ล้านให้คนกลางเอาแล้วฉันลูกคนเล็กล่ะ
อา ทุกลูกเลยเอาแม่ไป
เอาแม่ไปนะคะมรดกแม่นะคะก็เป็นตัวที่บอกว่าอาจจะวางแผนที่บอกว่าเอาประกันมาช่วยสร้างมรดก
<chuckles> ค่ะอืม
นะคะให้กับลูกก็แบ่งกันยุติธรรมไม่ต้องไปหั่นที่ดินขายนะคะหรือว่าในบางครั้งเนี่ยเราหรือถ้าคุณพ่อขายไปแล้วคุณพ่อขายไปแล้วที่บอกว่าที่100 ล้านเดิมเนี่ยมีลูก3คนพ่ออาจจะบอกว่าแบ่งพ่อด้วยนะ
อืม
ก็ต้องบอกว่าหารเท่าไหร่ยุติธรรมหาร4ได้ไปคนละ25
ค่ะ
ล้านถูกไหมคะแต่ก็ต้องบอกว่าถ้าพ่อวางแผนด้วยเรื่องของประกันชีวิตสร้างทุนประกันให้ลูกพ่อจะมีตังค์ใช้มากกว่า25 ล้านค่ะ
เอออันนี้บางคนมองข้ามไปนะพี่จูน
มองข้ามพอถึงได้บอกว่าแผนเกษียณแบบมีมรดกเนี่ยมันเลยมีตั้งแต่ที่บอกว่าอย่าไปคิดว่าต้องเก็บที่ดินไว้นะคะเพื่อเป็นมรดกมรดกคุณสร้างได้
อืม ค่ะ อืม
ทรัพย์สินคุณอาจจะขายก็ได้แล้วคุณก็
อืม
enjoy life
อืมค่ะ
มันก็เลยกลับมาที่บอกว่าเป้าหมายเราคืออะไรแล้วก็ cash flow เราพอไหมค่ะ
อาพอเราบอกว่าเอาล่ะเป้าหมายเราชัดเจน cash flow เราชัดเจนแต่เมื่อกี้นี้อยู่ที่3ที่จะบอกว่าติดค้างไว้นิดนึงเดี๋ยวเจาะกับพี่จูนนะ เรามีมรดกแล้วเราบอกว่าแล้วเราจะให้ใครล่ะจะให้ลูกคนโตเอาลูกชายด้วยแหมเข้าสูตร ให้คนโตเยอะหน่อยไหมอ่ะคนเล็กเราทำยังไง เราจะแบ่งยังไงดีพี่จูนหรือว่าเราต้องใช้ประกันเข้ามาช่วยหรือเราต้องจริงๆแล้วเราต้องทำเป็นแผนมรดก
ค่ะก็พี่จูนคิดว่ามรดกเนี่ยค่ะควรจะคิดเมื่อไหร่ดีนะคะแล้วต้องวางแผนยังไงเพราะมันก็จะกลับมาบอกว่ามรดกเนี่ยก็ต้องแบ่งให้ถูกที่ถูกคนแล้วก็ถูกเวลา
อืม มันยากนะพี่จูนเอาจริง
นะคะถูกไหมเพราะว่าถูกที่ก็คือแล้วถ้ามีที่เดียวอย่างที่น้องจอยบอกอะที่น่าจะให้ใครใช่ไหมคะถูกคนคนไหนล่ะที่ควรจะได้ใช่ไหมคะแล้วก็ถูกเวลาแบ่งตอนไหนดีนะคะเพราะฉะนั้นวางแผนมรดกพี่จุงบอกว่า3ถูกแล้วกันถูกที่ถูกคนและถูกเวลานะคะ
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ต้องกลับมาดูค่ะว่าลูกของเราเนี่ยใน3คนนั้นเป็นยังไงคนไหนที่เราห่วง
โอ้คนห่วงให้เยอะเหรอพี่
ก็คนห่วงก็แปลว่าเขายังพึ่งพาตัวเองไม่ได้ไหม
อืม
หรือยังไงหรือเป็นคนที่ดูแลเรานะคะอันนี้มันก็แต่ละครอบครัวก็ต้องกลับไปดูเรื่องนี้เซนซิทีฟมันเป็นเรื่อง
อืม ค่ะ
ความสัมพันธ์นะคะคนไหนที่เราห่วงหรือเราบอกว่าเราน่ะห่วงเท่ากันห่วงเท่ากันงั้นก็ต้องบอกว่าอย่างนั้นก็ต้องมาดูแล้วถูกที่อ่ะที่นั้นถ้ามีแปลงเดียวแล้วจะแบ่งยังไงนะคะ
อาๆ อืม
ที่อ่ะถ้ามันแปลงเล็กอ่ะน้องจอยแบ่งแล้วราคาก็ยิ่งตกนะคะมันก็อาจจะต้องเลือกไหมว่าเอ๊ะตรงนี้ที่ตรงนี้มอบให้ใครหรืออย่างที่บอกว่าถ้าลูกคนเล็กดูแลพ่อ
อืม ค่ะ อืม อืม
อย่างนั้นน่ะพ่ออยู่กับลูกคนเล็กในบ้านหลังนั้นก็ยกให้ลูกคนเล็กต่อไหมเพราะเขาไม่มีบ้าน
ค่ะ
นะคะแต่ลูกอีก2คนล่ะอาจจะให้ประกันมาเป็นตัวช่วยสร้างทุนประกันเป็นมรดกให้กับลูก
อืม
นะคะถูกเวลามันก็จะมาที่บอกว่าแบ่งเวลาไหนดีนะคะหลายคนอาจจะบอกว่ามรดกเรื่องไกลตัวเพราะฉันยังเด็กอยู่นะคะมรดกเป็นเรื่องไกลตัวเพราะฉันไม่ได้มีทรัพย์สินเยอะเป็น10ล้านเป็นร้อยล้านแต่พี่จูนอยากจะบอกว่ามรดกเป็นเรื่องของทุกคนและทำเวลาไหนดีก็ทำตอนนี้แหละนะคะในสิ่งพวกนี้ถามบอกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่ หลายอย่างเป็นความไม่แน่นอนนะคะเราก็ไม่รู้แหละว่าเป็นใครเป็นอะไรยังไงนะคะความไม่แน่นอนมีอยู่สูงนะคะมันเป็นเรื่องที่บอกว่าเป็นเรื่องของ
อืมอืม ค่ะ
unplanned นะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจากไปบอกได้เลยไม่มีใครรู้มันเป็นเรื่องของ
อืม ค่ะ
unplanned นะคะแต่พี่จูนจะชอบพูดเลยบอกว่าถ้าเราวางแผนเนี่ยมันก็คือเปลี่ยนความไม่แน่นอนเป็นความแน่นอนค่ะ
อื
ก็คือ plan for the unplanned นะคะมรดกก็คือคุณวางแผนวันนี้นะคะคุณจะได้รู้เลยว่าที่อันนี้คุณจะให้ลูกคนไหน
ม ค่ะ ค่ะ
บ้านหลังนี้จะให้ใครสร้อยทองเส้นนี้จะให้ใครนะคะมันก็บอกว่าแพลนไว้เลยนะคะในสิ่งที่เราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะเกิดขึ้น
อืม ค่ะ
วันนี้ห่วงคนนี้ วันนี้เป็นยังไงเราก็ให้แบบนี้นะคะแถมมันเวลาเปลี่ยนได้
อา
เราก็เปลี่ยนได้เราก็อย่างที่บอกว่าอยากให้รีวิวทุกๆปีเราอาจจะมีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นอีกเยอะ
ค่ะ
นะคะหรือว่าเราอาจจะขายทรัพย์สินนั้นไปแล้ว <laughs> นะคะเพราะฉะนั้นมันก็คือบอกว่าเฮ้ยเราเปลี่ยนได้นะคะมันก็จะบอกว่าวางแผนเลยว่าถูกเวลาว่าจะให้ใครนะคะงั้นถามว่าบางคนก็ห่วงว่าเอ๊ะที่นั้นยกให้ลูกไปก่อนดีไหม
อืม ค่ะ อืม
หรือว่ายกตอนเราจากไปนะคะมันก็ไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะแต่ถามบอกว่าถ้ายกให้ไปก่อนแล้วเรายังอยู่รอดได้ไหม
ค่ะ อืมอืมอืม
ถ้าเรายังอยู่รอดได้ทรัพย์สินเหลือเฟือไม่เป็นไรยกให้ไปก่อนเลยเขาก็จะได้ไปลงทุนหาประโยชน์ให้มันงอกเงยนะคะแต่ถ้าสมมุติบอกว่าเฮ้ยยกให้ไปก่อนตังค์ฉันอาจไม่พอใช้นะคะก็อาจจะต้องบอกเฮ้ยงั้นรอไหมนะคะหรือว่าตัวนี้ก็บางคนที่บอกว่างั้นยกไปก่อนนะคะแล้วฉันจะอยู่ยังไงสมมติลูกเราไปก่อนนะคะสะใภ้จะไล่เราไหมก็อย่าลืมเรื่องสิทธินะคะอยู่อาศัย
ค่ะ อืม ค่ะ อา อืม
ที่ดินสามารถจดได้ค่ะนะคะว่าเป็นสิทธิอยู่อาศัยสิทธิเก็บกินแปลว่าถ้าเกิดเป็นสิทธิอยู่อาศัยจดไว้ว่าเราอยู่นะคะ
ค่ะ อืม
เมื่อเรายังอยู่เรามีสิทธิ์อยู่ในบ้านนั้นนะคะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเขาขายที่นั้นไปนะคะผู้ที่ซื้อไปใหม่ก็จะได้รับอีกอย่างหนึ่งเพิ่มขึ้นมาคือได้เราไปอยู่ด้วย
อืม
นะคะก็คือเรามีสิทธิ์อยู่อาศัยอ่ะถูกไหมฮะนะคะอีกตัวหนึ่งก็คือสิทธิเก็บกินบางท่านอาจจะเป็นนักธุรกิจหรือที่นั้นอาจจะเป็นเรือกสวนไร่นาหรือมีค่าเช่า
<laughs> เออ ค่ะ อืม
ก็บอกว่าก็อยากยกให้ไปเลยพี่น้องจะได้ไม่ทะเลาะกันแปลงนี้ให้คนนั้นคนนี้แต่ระหว่างนี้แม่ก็ยังอยากได้ดอกผลจากที่ดินถูกไหมคะก็เก็บในเรื่องของสิทธิเก็บกินนะคะพวกนี้คือวางแผนได้หมดเพราะฉะนั้นสำหรับท่านที่บอกว่าเฮ้ยแบ่งไปเลยถูกเวลานะคะมาวันนี้แหละไม่ต้องมารอกันในอนาคตก็อย่าลืมว่าสิทธิพวกนี้เป็นสิทธิ์ของท่านนะคะที่ท่านสามารถเลือกได้ว่าท่านจะเก็บสิทธินั้นไว้ให้กับท่านหรือไม่ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อุ๊ยเดี๋ยวกลับไปทำเลยคุณผู้ชมทำตอนที่กำลังมีสติสัมปชัญญะดีนี่แหละแล้วก็พิจาร่ณาตามพฤติกรรมนะพี่จูนเนาะ
ใช ใช่นะคะ
ว่าจะให้ใครยังไงเท่าไหร่ดี
ถูกต้องและอันพวกนี้เราเปลี่ยนใจได้นะคะมันคือสิทธิ์ของเราอยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่าที่น่าเสียดายอ่ะในบางครั้งเนี่ยเราไม่รู้ไงมันคือ
อืม <chuckles> ค่ะ
unplanned หลายครอบครัวพอจากไปโดยไม่ได้วางแผนหรือพูดเพียงแค่เป็นวาจา
อืม
นะคะโอ้ยน้องจอยเดี๋ยวพี่จะยกสร้อยเพชรนี้ให้นะคะสมมุติปรากฏว่าเฮ้ยจากไปจริงๆลูกหลานคนอื่นเขาอ้าวสร้อยคุณยายนี่
ค่ะ อา
นะคะจะใครเคยได้ยินว่าให้คนนี้ไม่รู้แล้วก็กลายเป็นว่าเป็นปัญหาที่เราจะเห็นว่าเป็นปัญหาที่ทะเลาะกันนะคะ
ค่ะ นี่แหละคุณผู้ชมจะปิดท้ายด้วยเรื่องนี้ว่า เวลาที่เราเห็นเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดในบ้านที่มีทรัพย์สินเยอะๆพี่จูนแล้วก็มีปัญหาทุกบ้านไม่รู้เป็นเพราะอะไรพี่จูนว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรแล้วเราสามารถจะป้องกันปัญหาแบบนี้ได้ไหมแม้ว่าเราจะบอกว่าอุ๊ยทรัพย์สินเราไม่ได้เยอะเบี้ยน้อยหอยน้อยเนาะแต่เราไม่อยากให้เกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นในอนาคตในบ้านของเราหรือว่าแม้กระทั่งในวันที่เราไม่อยู่แล้ว
ค่ะก็จริงๆก็คือวางแผนเกษียณกับวางแผนมรดกนะคะเพราะฉะนั้นท่านที่ทรัพย์สินเยอะอย่าลืมวางแผนเรื่องของมรดกนะคะไม่ว่าจะเป็นการจัดการว่าจะแบ่งให้ใครถ้าท่านไม่แบ่งนะคะก็จะไปตามกฎหมายก็คือทายาทโดยธรรมนะคะถ้าท่านวางแผนท่านก็อาจจะทำได้ตั้งแต่การโอนทรัพย์สินไปในตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่อย่าลืมสิทธิเก็บกินสิทธิอยู่อาศัยหรือว่าท่านนะคะก็อาจจะเลือกที่บอกว่าทำพินัยกรรมนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่บอกว่าเราเนี่ยได้แพลนไว้แล้วว่าจะแบ่งยังไงจะแบ่งให้ใครนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเพื่อที่บอกว่าเมื่อวันที่เราจากไปทุกอย่างเป็นตามความประสงค์เราที่ดีที่สุดก็คือบอกว่าก็มีการพูดคุยกับในตัวของครอบครัวตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้นะคะครอบครัวเนี่ยสมานฉันท์แล้วก็
อืม ค่ะ อืม <chuckles> ค่ะ อืม อืม
ไม่ทะเลาะกันนะคะอีกเรื่องนึงที่ก็อยากฝากอะค่ะนอกจากเรื่องของทรัพย์สินจอยก็คือเป็นเรื่องของการวางแผนในเรื่องของตัวชีวิตเราเองด้วยเรื่องของ living will นะคะพี่อยากฝากก็คือบอกว่าในนอกจากเรื่องของทรัพย์สินแล้วเนี่ยตัวเราเนี่ยในช่วงที่ระยะสุดท้ายของเราซึ่งหลายคนอาจจะบอกว่าในเชิงวางแผนการเงินค่าใช้จ่ายรักษาพยาบาลก็จะแพงสุดช่วงท้ายๆนั่นแหละที่เราช่วยเหลือตัวเองไม่ได้จริงๆคุณแพลนได้
ค่ะ ใช่ อืม อืม
นะคะว่าคุณจะวางแผนนะคะในเรื่องของตัวเราอย่างไรด้วย living will ค่ะนะคะว่าในตัวของสุขภาพนั้นตอนสุดท้ายที่เราป่วยเนี่ยเราเลือกได้ว่าเอ๊ะเราจะเจาะคอไหม
อืม
เราจะสอดท่อไหมนะคะตอนนี้ในเมืองไทยเป็นกฎหมายนะคะที่ท่านสามารถทำได้และเขียนนะคะประสงค์ค่ะของท่านความจำนงของท่านว่าในเรื่องของการรักษานั้นเนี่ยเราเนี่ยวางแผนไว้อย่างไรนะคะ
ค่ะ อันนี้เราต้องแจ้งใครคะ
จริงๆก็จะมีพวกแบบฟอร์มให้กรอกแล้วแจ้งให้คุณหมอแจ้งให้กับคนที่
อืม
เรานี่แหละดูแลเรานะคะจะได้ทราบนะคะพี่จูนตอนแรกเข้าใจว่าเอ้ยถ้าเราไปบอกไว้ก่อนเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาหมอไม่ช่วยแล้วอ๋อไม่ใช่ถ้าเรายังรอด
อา ค่ะ
<laughs> คือแบบว่านะคะยังมีนะคะแนวทางการรักษาเนี่ยไอ้อันนั้นไม่ได้แต่ถ้าสมมติเราป่วยไม่ว่าจะเป็นโรคร้ายหรืออะไรอย่างพอไปถึงระยะสุดท้ายเนี่ยก็ตัว
<laughs> เออๆค่ะ
living will เนี่ยก็จะเป็นตัวหนึ่งที่จะทำให้ เคยได้ยินใช่ไหมคะลูกกตัญญูระยะสุดท้าย
ใช่
ลูกที่ไม่เคยมาดูแลแต่มาดูแลระยะสุดท้ายค่ะที่ลูกอีกคนนึงอาจจะดูแลคุณพ่อมาโดยตลอดนะคะแล้วก็เห็นแล้วว่าพ่อเนี่ยอ่อนแรงไปมากๆไอ้กตัญญูระยะสุดท้ายจะมาแล้วทุ่มเต็มที่นะคะคีโมเลยนะคะอะไรทุกอย่างเลยทั้งซึ่งอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณพ่ออยากเป็นนะคะเพราะนั้นก็เลยบอกว่าในการวางแผนชีวิตค่ะเอาให้ครบนะคะตั้งแต่ที่บอกว่าจะจัดการเงินยังไงหลังเกษียณนะคะจนมาถึง
อืมอืม ค่ะ อืมอืม อืมอืม ค่ะ อืม
topic วันนี้ถ้าทรัพย์สินเยอะเนี่ยคุณจะวางแผนมรดกให้ส่งผ่านให้ใครให้คนที่ใช่นะคะและที่สำคัญที่สุดเราคงจะเป็นคนที่ตัดสินใจชีวิตเราเองดีที่สุดถูกไหมคะว่าเราอะอยากอยู่ยังไงในช่วงระยะสุดท้ายค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ โอ๊ยวันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่าครบอะจริงๆตอนแรกนะคะหัวข้อเนี้ยแค่คิดในใจว่าเออจะขายอะไรก่อนดีทรัพย์สินจะขายอะไรก่อนดีเพื่อที่เราจะได้มีชีวิตหลังเกษียณใช้ชีวิตใช้เงินอะไรยังไงบ้างแต่พอมาฟังพี่จูนเสร็จแล้วคือแบบเอาให้จบ ทำเสียให้ตั้งแต่ตอนนี้ไปเลยวางแผนเสียให้ครบด้วยแล้วที่สำคัญก็คือคุณอยากส่งผ่านให้ใคร
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณตั้งต้นวันนี้เลยแล้วคุณก็ระบุไปเลยแต่ไม่ได้แปลว่านี่คือพันธสัญญาไปตลอดชีวิตเปลี่ยนได้
เปลี่ยนได้ค่ะนะคะสิทธินั้นยังคงอยู่กับเรานะคะแต่ก็ลดข้อขัดแย้งนะคะแล้วก็บางทีถ้าทางท่านทรัพย์สินเยอะค่ะแหมก็ไม่อยากบอกว่าลืม
อืม เออ
ว่ามีอะไรบ้างนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็จะได้มีโอกาสในการจัดทำบัญชีนะคะในทุกๆปีนะคะมูลค่านะคะก็จะได้ชื่นใจว่ามันขึ้นนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
หรือบางอันเราขายไปแล้วมูลค่าลดลงก็จะได้รู้ว่าปัจจุบันเราอยู่ตรงไหนด้วยค่ะ
อืม และสุดท้ายเลยที่ฟังจากพี่จูนแล้วนี่คือ จัดสรรอะไรก็ได้แต่สุดท้ายเราต้องอยู่ได้ด้วย อย่าจัดสรรไปจนหมดและสุดท้ายคือไม่รู้จะอยู่กับใครนะคะวันนี้ก็ฝากด้วยในแง่มุมในมุมคิดที่บอกว่าสุดยอดจริงๆแล้วก็ดีจริงๆที่เราสามารถที่จะทำได้แล้วก็เอาไปปรับใช้กับทุกสถานการณ์ของเราเลยทรัพย์สินมีมากมีน้อยไม่ว่ากันแต่ว่าสามารถบริหารจัดการได้จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตเลยด้วยซ้ำนะคะวันนี้ขอบคุณพี่จูนมากค่ะ
ใช่
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตอนดีๆนะคะที่อยากคุณผู้ชมวางแผนกันตั้งแต่วันนี้เลยสำหรับการเตรียมตัวเกษียณนะคะไม่ว่าจะมีทรัพย์สินเท่าไหร่ก็แล้วแต่ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วเราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ